สวยหวานเหมือนน้ำตาลที่มดต้องพึ่ง จะนั่งจะเดินจะยื
ตะเดนตะเดนตะเดน
น จะดูสวยขึ้นไม่มีลดลง รูปร่างหน้าตาดูงาม
อ๋อปลานิ่นใหญ่ อุ้ยนะ เอาถุงออกไปทางใน เอาถุงออกไปทางใน มันดูดูบัก โอ้ยเจ้าคือหมาเถอะเอื้อย
<laughs> ใส่นอนหนูให้แน่
โอ้ติ เจ้าคือหมาแท้
โอ้
ปุ่นพี่น้องเห็นบ่
หวาน เดี๋ยวก็ได้
พี่บุ๊กเดิน
ได้หมกแล้ว
มกแมมปีก้ม
<laughs>
หันหลังหันสะดุ้งอีกกันดู
เป็นตาเผาบ่แม่ แม่ปานนี้จะเป็นตาเผาบ่
รูปร่างหน้าตาของงามสง่าเป็นลาวกับผม
โอ้ยได้หูมาใส่ได้หูมาใส่หัน
ให้เห็นเป็นลมกับบ้านไม่ถูกไปสักกีฬา
เอาชะโดเด้อปะเนี่ย
ปลาคอก็ได้แล้วปลานิ่นก็ได้แล้วเหลือปลาหยังบัดนี้
ปลาปลาเข็งปลาดุก
ปลาดุก
ปลาตั้งเก๋อ
เนี่ย <laughs> ปลาตะโกอยู่ต้องยืดต้องไปทอดอยู่หน้าวันแพงเด้ อย่าว่าเจ้าไล่สดอยู่เด้อ
อัดคลิป
เนี่ย เป็นได้ สิลิ้นนู้นกับลิ้น
อันนี้เขาตั้งตั้งชื่อให้หน่อยไม่ยังยังยังไม่มีชื่อเลยสระเนี้ย
นี่ยังอีกอ่ะ
สระกลางป่า
สระแอ
สระสระอโนดาตกลางป่า
เอาหวาน
ผู้เรียนอยากไปดิ
ฉันก็ได้แต่หอยจูบตอนนี้
ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งแม่อสมอยกสะดุงสะดุงสะดุง
มาจม เปียกกับเปียกโลดนั่งหนังโลดจะได้นี่ คือสิว่าอาบน้ำตอนแรกที่สิ
อาบกับท่านจะได้จะเดินข้างอย่าง ลงเลิกอะไร
เห็นเอ้ย ไปใช้อีกแล้วนะ
อ้อมไปทางปุ่น
ลอดทงไปลอดทง โอ้ยลงลงด้วยนะ หวาน
อ้อมมาหา คนยกสะดุ้ง
ใส่กินในน้ำ ยางเอามาใส่ก่อนนี่
ชีวิตไม่ได้ก็
เบิ่งแม่สมอยกสะดุ้ง เพิ่นได้ปลานิ่นใหญ่ว่างั้น ไปพ่อพี่บ้า <laughs> พี่บ้าย่างน้ำกรดข่อย
ดึกเกือบใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อู้ยเสียดายบ่ได้เอามุ้งมากุ้งติดสะดุ้ง ขึ้นมานำว่าซั่น
ดึกเกือบใช่พี่บ้านเนี่ย แม่พี่บ้านดึกเกือบใช่ใคร
นี่เลยดึกกันมันขึ้นเลย มันจะดึกไม่ถอยกันเลย มึงหยัดมันเลยหยัดมันแห้งๆดิ
เอ้า พี่บ้านยันแม่
จะพยายามมันขึ้นตั้งแม่เลย
แม่พี่บ้านยันใคร
ตัวบักใหญ่
มีหอดนาคน ปลูกอ้อยใหม่ๆพี่น้องพุ่นทางพุ่น นอนนาคือสิมีความสุขเนาะนี่เนาะ
ไม่ข้างไม่ใส่
เขาไปมาไต่หนูไต่ยังเดย ไม่ใช่บ่อนไก่นี่ไม่ใช่บ่อน
แม่มันบ่อนเนื้อจะเป็นยังไง
ตัวที่ใดที่มันหลุดแม่หลุดพ่อมันเนาะ
พี่สาวมัน
พี่สาวมันบอก
หางแดงเล่นบ่บังหัน
แม่เด็กที่
ปาดที่กินแซ่บตัวอู้ยเพีย
โอ้ยนี่เรามันบอกไกลๆนี่ มันเหม็นบอก นี่น้ำบุด
เฮ้ย
นี่นี่เจ้าตด
กูตด
<laughs> ตดในน้ำกับว่าปลาบอน
ฮึด
เฮ้ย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 สิบโลสิบโล
ฮึด ฮึด โอ้ย
โอ
โอ้ยหักอีก้แล้ว
ยสิได้เมื่อบ้านซ้ำบัน มาเหลียใจเถอะเนาะ หักซ้ำ
โอ้ยตายเลย
นี่แต่อุปสรรคเนาะกูนี่เนาะ
โอ้ย
จะได้กินปลากะ
เอามันมันมันมาได้ถือน้ำโดนที่มันคือหักอะ
ไม่ถึงดอกหัวมัน
เออแล้วเอานั่นโพดแล้วเอา
ตากแดดโพด
ตากแดดโพดบ่ได้ขอบ
ยกก็ได้เหรอพี่ปุ๊ก นั่นถือปลากับไปอยู่เลยนะ
ไปไปเหมือนรุ่นจังมาใหม่กูพาเอาอัน วิ่งมาเอ้ยเอาหยังก็เอามุ้งมาสอนกุ้งน้ำ
สอน
จังได๋ก็ได้นี่สอนกุ้งนี่
บ่มาบ่บัดนี้
ฮะ
คือบ่มามื้อนี้
คำเลย ตัวคำแล้วเฮาไต่ไฟก็ได้เด้
ใส่ยังมาแรง
ว่าเข้าแล้วล่ะ
มันบ่เข้าเหรอพี่ปุ๊กมันบ่กลางมันเป็นอันนี้
ไป
มันบ่เป็นกากว่าพลิกบับจังซี่ก่อน
เอากล่องมาหากูแน่
ปีนท้องไหม
ไว้ยัง
เออวันนี้ถอดไม้ไปนี่ ถอดไม้เลยอีหลีถอดแล้วก็อัน
โอ้โหลูกกูเมื่อย
ตุ่มใส่กัน
<laughs> ไปหาปลาถุงปลาชนไป
น้ำก็เลิกเลิกงับขึ้นมาอีกเออถอดเออหลากมาหลากมา
ปล่อยไปมืออื่นเท่ามันยกไหมบ่
<laughs> เออความคิดดีได้ล่ะ
อุ้ยผีขั้นมาหลายแต่ผีขั้นเหมือนน้ำ
โอ้
<laughs>
ได้ปลาช่อนก็ปลาเค็งกับกลุ่มเลยล่ะ
เออเลิศ
ปลามันตัวโลหนึ่งเลยนอน
พูดอะมา
ขาดมาโลหนึ่งเลยตัวหนึ่ง
ดูพี่น้องดูดู
เฮ
ฝีมืออสมอสมอสเค
้ย
ไปหาหยอดตะไซอเบดพูดละโอ้ย
หาต้มตะคน
พูดละ
เอาอีกไม่ดึงดู
พูดละ
ม้วนมันนี่ม้วนปึ๊บปึ๊บ
แต่ยกอยู่ได้สูไปแต่มาอีกอยู่เด้
ม้วนม้วนดังตอกเลย
นี่หลีมามาจังได๋ก็มา
อื่นแต่มาข้างงานเนาะ
เอาอันเอาเรือมาขี่นั่นขี่ยกกลางหนอง
แม่นอยู่ วิธีเก็บสะดุ้งเขาแหละ
มีปวงแมงเลยไปเปลี่ยนเอาอัน
เอาทอ
คอมันนี่
เอาอะไรคิดเอา
เสียดายให้
เอาส้น
คิดเอา
เอาเอาส้นส้นเอาขึ้นมา
มันต้องเป็นเหล็ก
เอาเดคันมาพร้อมรถน่ะนะ จะไปเปลี่ยนขาเหล็กใส่เหล็กจักหุ่นวะ
เหล็กต้องเอาม้วนเบาๆเดี๋ยวล่ะ
นั่นล่ะ
นักล้าก็แบกเลยดิ นี่พี่ปุ๊กขึ้นป้องนี่พอดีนี่
มันสิถือปัน มันสิถือปันนี่ไงเหรอเด้แม่มาหาโกะลูก
อืม
ถ้าเกิดถือปลานี่ผมหักแล้ว
มาเอาแม่กุ้งอ้วนอบกอบ เฮิบสร้างเหรียญน้ำเลยพี่น้องพุ่น ปลาหยังปลาพะยูน
ถ้าพยานหอยคัดนะ นั่นมันเพื่อซับ
มันบ่มีมันเบิดแล้ว
เพื่อซับปลาน่ะเพื่อนเป็นงุ้มมาเลย
เพิ่นเฮ็ดหน้าปังตัวน่ะ
เอากลับบ้าง
เอากลับตัวไปเปลี่ยนอันนั้นไหมพระเจ้าเฮ็ดหน้าปังพี่น้องพุ่น อยู่กลางโคกก็เฮ็ดหน้าปังเนาะ
มา
บัด
มานี่คือเอามาหมดเลยล่ะขาอยู่หั่น
แม่นอยู่
เฮ็ดมังเฮ็ดสิงาง เดี๋ยวนี้มันคือจะตัวใหญ่หรือปลานิ่น
ชน ชน
ครับ
คันฝนตกอีกพามาคนแง่เด้อ
ไม่ต้องอันเดือนใดเดือนพฤษภาคม
นี่ล่ะจังน้อยนี่ล่ะ หมก
เดือนนี้ไฟไหม้ป่าอยู่สิ
หมกม่วงน้อยเป็นดอกนี่ล่ะ
เพื่อจุดป่าอยู่
เขาก็
มันจะขึ้นเขาผู้ปีนี่เขาทะเบียนว่าอะไรแล้วมันสิก้นง่ายไปครับเลย
โอ้สะอ่อนปลาใหญ่พุ่น
สองสาวขึ้นทำไม
เก็บของเก็บของ
ต่อปีป่ะนี่ หวานต่อปี
บรรยากาศอยู่ป่ายามแลงพี่น้อง
เดี๋ยว
พาไป พาพาวดีอยู่ซ้าย
ผีเสื้อมาแล้ว นางผีเสื้อมาแล้
<laughs>
ตอนลมตอนลมมันนี่ตอนลมตอนลม
อีหวานก็ไปยืนอยู่ทั้งพุ่นในแม่พระอภัยกับยุหันแล้ว กับนางเงือกแม่น่ะแม่
ว่านั่งเหงือกนั่งเหงือกบ่มีไฟ
<laughs> นางเงือกบ่มีฟันเนาะ
แถว
ไปขบถือโขดหินแหม
โอ้ยเนี่ย
พันไม้เนี่ย
ไง
มัน ชน
ถอดดังออกวะ
บ่เออถอดรถถอดรถ
เหงือกอนุบาล
เก็บดังไว้ต่างหาก เก็บของลูกเอา
จริงกัน
เดี๋ยวยักซี่ตัวมึงเอ้ยวะ
เนาะ หวานสำเร็จนี่ปลาจังซี่แหม
มันสิมีร้านหนึ่งอยู่ตลาดโกสุมน่ะ ไปซื้อ
<laughs>
ไปซื้อตื้ออีกสามตัว มือรุ่นพญาแหล้วสิว่าอยากมานั่งพุ่นติ
ขอบคุณเด้อ
น่าสิไม้หรือมั้ง มันคือรัวติดเบ็ดอย่างไร
อุ้ยกี่ขั้นไง
เอาถุงนั่นมาหวานนั่นอยู่ต้นยูคานั่น
ตรงไหน
เอาอันเอาเบ็ดมาใส่ปลาแล้วก็ลอยลงน้ำไปแล้วก็ดึงขึ้นบ้านเนี่ย
เอาขวดน้ำออกกุก๊อบเอาขวดน้ำออกเสียใส่ถุงปลามันจะบ่ย่อยใส่รถ เอาเอาถุงน้ำหวานไปใส่อันนั้นน้ำไอ้ชน
เพิ่นวางในก่อนชิ้นเนื้อย่างเขาว่าเอื้อนเพิ่นก่อน
เอื้อนแล้ว
เรือพวงไม้อีกเป็นบอ
มา
นะ
คือเอาทำออกนะ
ฮะ
มืออื่นมืออื่นมาบ่
ผมเอื้อนในภาพพญาแหลมไป
เออเออเออลืมข้าว มันแหม กันได้อีกสองอันมันยกลัดกันเนาะ
เอาหากัน
อันนี้อันนี้ของคู่นั่น ชน ชนเอาไว้พุ่น
เอาเดี๋ยวเขาไปแย่งแบ่งกันก็ได้
หอยหน้าวันนี้คือหอยเชอรี่นี่
เพื่อเสียมาอีกอยู่
เอาเบิร์ดนั่นแหละ
หอยหน้าหอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่มันไม่หอยหน้าเด้อ
ได้เบิดไปต้มแล้วก็ปาดเอาหัวมัน
เด็กมันถือขึ้นไปเอาเนาะ
ไอ้แม่ได้เก็บไปแบะ ไม่ค่อยเก็บอยู่แม่แม่
หอยจูบมันอยู่น้ำต่อไหม ที่กูได้ขับมึงบอก
เอาคือตัวละ เงียนก่อน
ที่ว่าให้เขาว่ากันกองขี้ฮิปโปบอก มันว่าขี้ฮิปโปเด้
ที่ไฟ
ขี้คุ้ย
คนนี้ว่าสักที
<laughs>
มันว่า
เกลียดสีเอาถู
พอกูยังจะว่าอีชนตายไปตายไป หมายว่ามึงไปไปมึงไปยกอัน หน้าพอกูบ่
เอาไปหาโยกตาเรา
อันนั้นเอาเมื่อยสิชน
เออ
ฮะ
อันนี้เอาเมื่อยติ
ชน
เอาไปกูเด่นเลย
เมื่อนั่นไหม
เดี๋ยวเราสิทำฮะ
เมื่อก้อนเสียนขึ้นมันไม่ไม่กูไปยกเหรียญยุทธงเก้าอี้สาม ปลาตะเพียนตัวคาพี่ล่ะดอกแรก เหี้ย ป้าจะมาติ้งยืนยัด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 เอา
ก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดของเจ้าน่ะ อุ้ย น้ำฟ้าน้ำปีได้อาบน้ำเนาะ
เนาะ
ก็สบู่นั่นไง
อ่ะ นี่อยู่ดิ
ครบขวบแล้ว ขวบปีคือขวบเดือน
เจ็ดเดือน สร้างเขาอาบน้ำเจ็ดเดือนอาบน้ำเชื่อ
ก็เลยคิดว่าในเอาเอา
สูกูกับปึกเนาะ
คอยว่าอุ้ยบ่เคยนักเทียเด้อคอยว่า
อันนี้เป็นคนละสีเนาะ
ยก
บ่อันนั้นมันแตกเนี่ยอันไม่เก่ามันแตกเลยเปลี่ยนออก
ยกขึ้นแตกเปาะคอยวางสิล่ะแม่นนี่หลีแม่
คือเดี๋ยวเขาต้องเอานี่พันคือเพิ่นพันดังดังดัง
แม่นเอาอัน
บักอันคลิปบักนึงบักอันที่พะเยาไหมพี่พี่ได้เบิ่งอีเถื่อบ่ที่มันอยู่สะดุ้งไหมคนพะเยาไหม
เออ
Fishing Lifestyle ไหมเออแมนไอ้คุณชายกับคุณผู้หญิง
ไปกับเมียเอาไปกับเมีย เออคุณชายกับคุณหญิง
คุณยายกับอัน
ได้ปาน บึกจะละอี
บางซากับคุณแต่ว่าอันไล่ๆจาก YouTube ได้หลายกว่าสิ อยู่อันวิวลงเงินแป๊บเดียวยอดวิว หลักแสน
นี่ปิงว่าสำรวจโลกกับนายทรายด้วย
ก็มีอยู่ตัวเดียวนั่นละปิงน่ะ
อ๋อนี่ไงปิง
ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ปิง
อะไรสนะ ปิงปิงเข็มแน่เลยตัวเล็กๆนี่
ไม่อย่ามาปิงเข็มกับกูเกีย นี่พ่อได้เหี่ยวกับรถสู
คือบ่พาโหลดสิล่ะ ฮะพี่กูคือบ่พาโหลด
ฮะ บอไปแต่แง่ดากกันเกอันกระเทยหน่อยหัวโปก เอาจะปิดไปนั่น
บ่เลี้ยว
โว้ย
ก็บ่ถามหน้าถามหลัง ลวงได้ลวงเว้าเลยเนาะสู่ก็ได้
เอาไม่ได้เบาเลี้ยงอื่นพี่
นั่นนั่นนั่นเพิ่นมาทางพี่แล้ว
ไป
ถามว่าทางออกทางพุ่นมันมีบ่
เอาเฮ้ยอย่ามาส้นไปส้นส้น ส้นส้นเมียน้ำเพิ่นซะนั่น คือไปห้างเพียงเมียน้ำเพิ่นเด้อ
ปาด ใส่บ่หน่อยเนี่ยน่ะ
ใช่แล้วเมียจีนะ
เพิ่นสิมาใส่ทางพี่เหรอเนาะเพิ่นย้ายมาย้ายมา
โรยตก
เพิ่นมาใส่นี่ไปนี่ได้บัด
เห็นบ่คอยกำลังจะไปใส่ใส่รัดหนัก
แม่ โอ้ เหมือนแหวกทุ่งเสียง
ก็ไม่หือออก
เนี่ย
หือสุดเลยฉัน
ก็มาใส่กุ้ง
มันบ่อนดีดีข้างนี่มึงกูสิยกกับเส้นนี่กัน ต้น
ฮะ
มันรุ่นที่เราจะเส้นนี่แล้วบ่อนบ่อนดีดีข้างนี่ บ่อนบุ้มบุ้มบุ้ม
ป้า พยาบาลไล่มาบอกแล้วทาแล้วทาเลยตอนนี้
บอกว่าแน่นกันเลย
หนูมาเฮ็ดคลิปซื่อๆค่ะ
ได้แล้วก็ปล่อยติ
ค่อยเร็วอันนี้ซื้อเอา
ไม่ติดเป็นเรื่องหลายทายสิ
น้ำหวานน้ำมันหมูด้วยนะ
เอาคือขั้นเราสู
ป้าไปไปไปจุ่มไหขั้นนี่
อืม
เห็นบอ
อืม
ป้าจุ่มนี่คือจุ่มไงแถะ
ตัวแมมนม
โอ้โห
เฮ็ดปากเอาคน <laughs> ตกใจหมด ป๊าดรถผมพ่วง
เป็นอย่างดีค่ะเราคง
เฮ้ยเขาขายแต่ละเสาตัวเดี๋ยวลายเขาอยู่
เจ้าอะไรมือละจักพันเนี่ย
อันเย้ยหมดอันเพิ่นเจ้าส่งเพิ่นจักโลโลเท่าไหร่ บ่
อยู่มาสอง
เพิ่นเพิ่นมารับซุมื้อบ่ ข้อยคืออยากได้เถอะวะอยากได้ไปขายตามตลาดแลงแหมก็บ่ได้เอาว่าเอาซุมื้อดอกแต่มื้อใดบ้านตุข่อยมีตลาดแลงจั่งซี้โทรเอาจั่งซี้
บ้านไหน
อยู่บ้านแพงพู้น
อยู่บ้านแพง
แม่น
อ๋อ
แม่เราอยู่บ้านในบ้านน้องเล็ก
มันสิมีตลาดแลงกับวันจันทร์กับวันพฤหัสแม่นบ่
ผาดบ่มีนา
แมนจันทร์อังคารพฤหัส
มีปิงบ่แม่
อืม
อังคารยังมีอีกอยู่ติ
เอาแม่อยู่บ้านใด
นี่
อยู่บ้านหนองกุง
น้องกรุง
น้องกรุงใส่
ใกล้ๆตัวน้องกรุงสวรรค์นี่ไหม
หนองกุงเฮานี่
เอาเตี่ย
ที่ติดบันแพงอยู่
บัดนี้อั่นอั่นคือตุข่อยอยู่นี่ตุข่อยสิออกทางพุ่นได้บ่
ออกทางไหน
ทางบ้านหมู่เจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดทางอยู่มันไปยากกลับทางเก่าโลดเพิ่น
บ่
ไอ้เฮียเจ้า
เฮ็ดทางอยู่ว่างนี่ฮะ
ห้ามเดียว
เฮียอยู่ในนี่ล่ะ
เอาใส่เลย
เฮ็ดอันนี้
หือหอมปลาแดก
แม่นอันข้าวคั่วกับปลาแดก
อืม
โอ้นั่นน่ะ
แม่น
โอ้
เอาใส่หน่อย
ก่อนหาดมอยู่ว่าซั่นมันก้อนอีหยังเอาเฮ็ดหยังเป็นคือเป็นก้อนจั่งซั้น
เอาเปลวไว้ตรงนั้นลงกินมันยังบ่หลงไหม
เฮาก็ต้องเอาไว้จั่งซี้คันมันมันอยู่นี่กุ้งมันบ่ขาวเฮาเฮาต้องเสีย
บ่อันหมายหมายความว่าอัน
อันขาวๆฟูม
ก้อนเหี้ยมันแหมเฮ็ดจั่ง
โฟม
โอ้
ใดจั่งเป็นก้อนจั่งซั้น
เอ้า
เอาเพิ่นใส่ด่างมันติ
เฮาก็ตำเอาจนว่า
เอาบ่ได้ใส่ด่าง
<laughs> สั่นขึ้นพุ่นล่ะติ <laughs>
ตำอิหยังใส่แหน่
ดึงมา
ตำอิหยังใส่แหน่
เขาก็ประแดงเฮานี่ล่ะ
ข้าวคั่วกับปลาแดก
มึงจะกินโลดเพ้อ
สูตรแต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดหุ่นละปลาแดกนี่ต้องเหม็นที่สุด
อืม
สุดยอด
คือว่าข่อยอยู่ใจ
<laughs>
อันนี้กุ้งตาย
เจ้ามึงยังลอยน้ำมาอู้อู้อะนะ
โอ้ยอันนี้ประจำแล้วนะ
ผู้ใดฆ่าหมีบ่
ผู้เลยขับ
อ้าวมันบ่ได้มันมาผ่าเบ่
<laughs>
เอาอันสาวถือขาลอยน้ำ
ขาเนี่ย
เอาเอาไปใส่แม่นเบ้นเอาไปใส่รถลูก
แต่นอกใช่
<coughs> เอาจุ่มน้ำก่อนเนี่ยนั่นนั่นมันน่ะนี่มันมีแต่ขี้ดินจุ่มน้ำก่อนล้างออกก่อน
เฮ้ยไอ้กี่ก็ไปขายก็ไปขายอยู่วันแพงอยู่นั่นขายอยู่วันเสาร์ขายดี
แม่น
เพราะว่ากุ้งมันสดไง
อืม
เจ้าเคยใส่ได้ปลานิ่ตัวใหญ่บ่ยาย
เอาคือว่า
วันนี้มันค่อยใส่ปลาเค็
มันบ่เขาเคยเข้านะแบบนี้
มันบ่เข้า
คือบ่เอาเบอร์ติดต่อแล้วไว้
อันขอเบอร์เนี่ย
เราเขียนไว้
เออว่าเลยเดี๋ยวมันจะไปเก็บจดเอาอยู่เนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ศูนย์เก้าสาม
ซื้อไปก็ว่าไม่ประโยชน์ดอกบักลาเอ้ยคันว่ามีหัวอาหารคันว่ามีสูตรเนี่ย
ศูนย์เก้าสามศูนย์หนึ่งเจ็ด
บ่เราซื้อกุ้งมื้อนี้เราบ่ได้ซื้อแนวใส่ไปได้ไหม
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ข่อยบ่ซื้อ
บ่ซื้อได้แนวใส่ดิ
แม่หยัง
นงยายนงยายนง
ยายนง
โอ้ยายน้องลูกใส่แล้วร้อยลอยอยู่นั่น
เราอยู่บ้านเพิ่นอยู่บ้านแพกแม่
ที่มันแพง
แม่ทีมงานหมอลำเลยแม่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่
หาปั้นหมู
อันไปสอนน้องมันได้หลายหลาย
น้องใดแม่
มันมาขอนจิก
โอ้
โอ้
บาทเดียวเต็มกระตาเลยบาท
อยู่หม้องใดยะเนี่ย
มันเลยไปอีกไปทางมาสามหลัง ไปบ่ย่ำ
อยู่ติดถนนน่ะ
เดี๋ยวมือได้มาสิพาไปสอน
บาทเดียว
โอ้วังขอนจิก
ก็บ้านนู้นนี่ล่ะแต่มันต้องเลยไปมาสามหลังน่ะ
นั่น
เลยเลยออกไปทางพุ่นน่ะ
เลยมาทางดินแดงมุมมุมพี่ลงไปนั่นล่ะ
โอ
นั่นล่ะ
้
เลยไปอีกประมาณโลนึงนี่ล่ะ
อันคณีสอนเด้อสมัยสอนกินเนี่ยเพิ่นว่าบาน บานหนึ่ง
กันสอนกัน
สองหมากกระตาใช่ไหมไม่ใช่
แมนแมน
อืมอืม
แม่นปะ
แต่บอกหอยขั้นไปอยากสู่กันมั้ย
อันถามบางอย่างก่อนจ้างหูแจกมันมาอยู่บ้านสามหลังไว้บางอย่างก่อนฮะ บางอย่างนอนมาใส่เบ็ดอยู่นี่แม่บักกันหน้าตาโลร้อนไหมเงียบเป็นเหล้าไหม
บัก บักอิหยัง
อันนี้คือหนองหยังแม่นี่
อันนี้น้องอัน น้องอัน บ้านอันโคบังไม้
น้อง น้องน้อง
น้องกลางโคกโคบังไม้
น้องกลางโคก
โคบังไม้
อืมไปแล้วคุณ
มันโคบังไม้
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะเดี๋ยวยายป่วงสิพา แม่อสมปลุกลูกกับ น้องๆเขากลับบ้านแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ